เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
ทุกวันนี้เราหาทางป้องกันเชื้อโรคจากภายนอกบ้าน แต่หารู้ไม่ว่าวายร้ายที่ซ่อนอยู่ตามที่นอนหมอนมุ้งของคุณเองต่างหาก ที่ทำให้คุณเจ็บป่วยโดยไม่รู้ตัว และเราจะจัดการเจ้าวายร้ายเหล่านั้นได้อย่างไร วันนี้เพื่อนคู่คิดมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เพราะสุขภาพเป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้ ถึงแม้การเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิต แต่จะดีแค่ไหนคะ ถ้าเราลดปัจจัยเสี่ยงดังกล่าว ได้ด้วยแนวคิดของผู้แทนธุรกิจรายนี้ค่ะ
ได้มีโอกาสเข้ามาทำสเปรย์ตัวหนึ่ง คือมันจะเป็นสมุนไพรที่ฆ่าไรฝุ่น ซึ่งหลายคนจะไม่รู้ว่าเวลาเราใช้สมุนไพรเนี่ย มันจะค่อนข้างปลอดภัย
ปัจจุบันธุรกิจผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ นับเป็นธุรกิจที่น่าจับตามอง โดยมีปัจจัยหนุน คือกระแสการรักษาสุขภาพเชิงป้องกัน มีการคาดการณ์ว่าจะมีมูลค่าตลาดรวมในธุรกิจประเภทนี้ สามพัน ถึง หกพัน ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
สาเหตุหลักที่ทำให้เราเกิดภูมิแพ้ไรฝุ่นเนี่ยมันจะเกิดจากบนที่นอนของเราเอง ด้วยสเปรย์ตัวนี้มันก็ช่วยป้องกันเราให้ให้เราห่างไกลจากไรฝุ่น
สเปรย์กำจัดไรฝุ่นขวดนี้ถูกพัฒนาโดยคณะเทคโนโลยีการเกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ซึ่งทำจากสมุนไพรไทย จึงไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ แถมยังไม่เหลือสารตกค้าง ซึ่งเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
บางครั้งคนเราจะชอบคิดว่าเราจะทำเพื่อโลกไปทำไม แต่จริงๆคุณไม่รู้หรอกว่าการที่คุณรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็จะกลับมาหาตัวคุณเองในที่สุด
จากการวิจัยของหน่วยงานรัฐพบว่า สเปรย์กำจัดไรฝุ่นสูตรสมุนไพรนี้ จะลดความสูญเสียทางเศรษฐกิจ ในส่วนค่ายารักษาโรคภูมิแพ้ฝุ่น ได้ถึง สามหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปี จากประชากรไทยที่ป่วยอยู่เกือบ สิบ ล้านคนทั่วประเทศ ทั้งยังใช้เป็นแนวทางป้องกันการเกิดโรคในผู้เสี่ยง เป็นผู้ป่วยรายใหม่ได้อีกด้วยค่ะ
Product มันดีอยู่แล้ว แต่ลูกค้าก็ยังต้องการความมั่นใจอย่างเลยว่าเออมันเป็นสินค้าที่เชื่อถือได้จากหน่วยงานที่เชื่อถือได้
สุขภาพของคุณและคนที่คุณรักเป็นสิ่งเดียวที่ลงทุนแล้วไม่สูญเปล่าค่ะ ความคุ้มค่าต้องมาพร้อมการใส่ใจนะคะ คุณผู้ชมคะ บนโลกธุรกิจยังมีพื้นที่ว่างให้ความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่ค่ะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ เช่นเคยค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ เข้ามาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิดค่ะ สำหรับวันนี้พลอยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด